เกษตรอินทรีย์ วิถีพอเพียง ความแห้งแล้งในภาคอีสานในฤดูกาลที่ไม่มีฝน เกษตรกรส่วนใหญ่นั่งเฝ้ารอน้ำจากฟ้าเพื่อมาทำการเกษตร แต่วันนี้เกษตรกรที่จังหวัดอุดรธานี หลังจากปรับเปลี่ยนมาทำเกษตรแบบผสมผสาน ชาวบ้านที่นี่ก็มีงานทำทั้งปีครับ
พื้นที่ที่มีที่สปก.เพิ่นใส่ใบสิทธิ์ของสปก.ให้มีอยู่สิบหกไร่สองงานสี่สิบห้าตารางวาแบ่งพื้นที่ทำกิน ออกเป็น สามสิบ สามสิบ แบบพ่อหลวงเพิ่นเว้ามานะครับ
จังหวัดอุดรธานีมี พื้นที่ที่ประกาศให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดิน เนื้อที่ประมาณ สองล้านห้าแสนไร่ เป็นพื้นที่ที่เราจะนำมาจัดให้เกษตรกรได้อยู่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนไร่ ตอนนี้เราจัดไปได้ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นไร่ ก็มีเหลือเก็บตกอีกนิดหน่อย คงประมาณสักประมาณ สองหมื่นไร่นะฮะ ก็ พื้นที่ที่เรานำมาจัดทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะ เป็นพื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทาน ไม่ต้องอาศัยน้ำฝนอย่างเดียว
เกษตรอินทรีย์บ้านบ่อบัตินี่นะครับที่หน่วยงานสปก.เพิ่นเข้ามาสนับสนุนหรือว่าเพิ่นมาให้แนวความคิดความรู้ นะครับมันก็มีตอนแรกเพิ่นพา พาลงไป เรียนรู้เรื่องโรงเรียนชาวนาของจังหวัดมหาสารคามนะครับพอเขียนกลับขึ้นมาก็มาชวนพี่น้องได้สิบห้าราย ได้สมาชิกสิบห้าคน ก็มาดำตัวกาแบบเป็นร่วง แล้วก็มาดำต้นเดียว ปรากฏว่าได้พันธุ์เขาขยายออกมาแล้วก็ พ่อสิให้พี่น้องนำไปเฮ็ดพันธุ์ได้พอสมควรนะครับกฎกติกาที่วางไว้ที่จะให้มันเป็นอินทรีย์แท้ก็คือลดละเลิกสารเคมีบ่พอนะครับต้องลดจริงๆนะครับต้องต้องบ่ใส่เลยครับเพื่อรักษาสุขภาพของพวกเรา ของตัวเองของครอบครัวและญาติพี่น้องไปกิน ไปท่านเขาน้ำเขาก็จะได้กินเขาที่ อ่ามัน ปลอดสารจริงๆนะครับ
ก็ก่อนสิได้มาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์นี่ค่ะก็ได้ความรู้จากหัวหน้าเพิ่นล่ะค่ะหัวหน้าสปกออกมาแนะนำให้เราเฮ็ด บัดนี้พี่ก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งคือเพิ่นบอก เพิ่นบอกว่าบ่ให้ใส่ปุ๋ยเคมีพี่ก็บ่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีหยังจักอย่าง พี่ก็ลองเฮ็ดเบิ่งว่าปีแรกที่พี่เฮ็ด ผ่านที่ผ่านมานี่ก็ใส่ข้าวหอมนิล แล้วก็ปลูกพืชผัก ไอ้ที่ปลอดสารนี่แหละค่ะ ให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นเห็นเพิ่นก็ได้ออกมาตรวจเพิ่นก็ ก็ถือว่าดีล่ะค่ะผ่านความแตกต่างที่แต่กี้กับตอนนี้มันแตกต่างกันหลายอยู่ค่ะเฮ็ดนาแหน่ปลูกผักปลอดสารแล้วก็หลายๆอย่างอยู่ในบริเวณที่ที่นาเฮานี่แหละค่ะมันก็ได้ดีหมดคุอย่างเพราะว่า มันสิปลอดสารพิษทุกอย่างล่ะค่ะ
ครับความเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นอันแรกเลยนะฮะก็คือของขายได้ แล้วก็ได้ราคาที่สมเหตุสมผล อีกอันหนึ่งที่มองเห็นจับต้องได้เลยก็คือ ชาวบ้านเรามีงานทำเยอะขึ้น เกิดความ สมัครสมานสามัคคีช่วยกันทำคือเกษตรกรสามารถพึ่งตนเองได้ จากอาชีพอาชีพเกษตรกรรม สินค้าที่เกษตรกรผลิตออกมาได้มาตรฐาน เกิดความปลอดภัยกับผู้บริโภค เกษตรกรมีความสุขอย่างยั่งยืนครับ
สปก.จัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ทำกินพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรคุ้มครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรม